สวัสดีครับ VjitBlog Channel ครับวันนี้ นี่อาหารนี่แหละครับ นี่เน้นอาหารเล็กน้อย นี่คือหอยกาบครับไปไหนมาเมื่อเช้าเนี่ย โลละสามสิบบาท หอยกาบนี่อยู่บ้านผมมันอยู่กับมูลครับ มูลจะนำน้อยๆแล้วเป็นงมเอาอยู่กับดินทราย แต่มื้อนี้เราไปหามาจากไสบ่ฮู้มาเฮ็ด ไปเห็นอยู่ตลาดก็เลยซื้อมา มื้อนี้เฮ็ดเมนูผัดเผ็ดครับ ผัดเผ็ดหอยกาบ อุปกรณ์ไม่ยากครับ หอยเอ้ยใบแมงลัก
มีแม่แมงลักอยู่เด้
เกินแมงลักเลยล่ะ เนี่ยแมงลักอ่ะ
มา
เออโหระพา
โหระพา
ขั้นตอนการก่อนเก็บไปผัดเราต้องไปต้มก่อนครับ
คือผักอีตู
อืม ต้มให้มันสุกแล้วมาแกะเอา แกะเอาเนื้อมัน แกะเอาเนื้อมามาผัดอีกทีนึง ตั้งหม้อประมาณสักสามสิบนาทีครับหอยนี่เพราะมันสุกยาก ต้องสุกให้ที่สุดว่า คนกินบ่ถึกอาจจะเมาได้ครับหอยกาบ แต่ก่อน จะเป็นเมนูแบบ อ่า สิงกับแกล้มพวกขี้เหล้าครับมามาลาบมาต้มแกล้มเหล้าเนี่ย ผัดเผ็ดก็ได้ ต้มใส่เกลือหน่อยครับน้ำต้ม รสชาติจะได้ เนี่ยมันจะได้หวาน นัวๆจักหน่อย ครับหลังจากที่เราต้มหอยสุกแล้วเราก็มาแกะครับ แกะเอาแต่เนื้อมันด้วยครับ เราบ่ได้ไปผัดแบบ คือหอยลายครับผัดทั้งหน่วยทั้งเปียกมันมัน คนละแบบครับ นี่ที่แกะเอาแต่เนื้อไปผัดเอา หอยโลนึงครับแกะแล้วได้ส่ำนี้ล่ะ เนี่ยกำลังแซ่บ เดี๋ยวเราไปจัดการ น้ำมันลงไปน้อยนึงครับไม่ต้องหลาย ตามมาด้วยพริกแกงครับ ผัดให้หอมครับ โอ้หอม สุดยอด ไฟอ่อนครับเคี่ยวไฟอ่อนบ่ต้องไฟแรงจะไหม้ครับพริกมันจะไหม้ จากนั้นก็นำ หันให้เห็นน้ำพริกได้แหม หอยลงไปผัดเลยครับ อื้อหือหอมมีความน่ากินมากครับ หอยยังสดๆอยู่ครับก็จับมาเมื่อคืนเมื่อวานเมื่อคืนนี่นะ นี่มันน้อยดีครับแต่ว่า น้อยน้อยไม่รู้นะครับหอยแซ่บย้อน น้อยๆจริง
น้อยหนึ่ง ข้างมา
อันนี้ใส่ซีอิ๊วครับขั้นตอนการปรุงครับใส่ซีอิ๊วมันเหยาะไปเล็กน้อย นี่น้ำมันหอยนิดๆครับ อืม น้ำหอยน้ำมันหอยขาดบ่ได้ลางคนว่าผัดเผ็ดผัดหยังบ่ต้องใส่น้ำมันหอย บ่แม่นหรอกครับแล้วแต่คนมักบ่มักดอกเพราะว่าผม ผมใส่อันนี้เข้าไปแล้วมันแซ่บเลยน้ำมันหอย รสดีน้อยนึง น้ำตาลครับ ผัดใจเย็นครับบ่ต้องไปเปิดไฟแรงมันจะไหม้ มันจะบ่ ถ้าเครื่องไหม้แล้วเบิดเลยครับ เติมน้ำสักหน่อยครับการมันแห้งการน้ำแห้ง นี่ง่ายๆครับเฮ็ดง่ายๆคือผัดทั่วไปก็นั่นกับใบ อิหยังก็เขาเอิ้นโหระพา โหระพาน้อยครับ เพิ่มความหอมครับ อืม อืมมันจะได้กลิ่นหอม ฉุน เร่งไฟจักหน่อยครับ ตอนนี้ฟ้าเร่งไฟให้มันจวดจักหน่อย อ่อนหลายบ่ได้ เห็นไหมครับน่ากินไหมครับสูตรเด็ดครับ VjitBlog ครับแนะนำเมนู บ้านๆอาหารตาม ท้องทุ่งเฮาชนบทบ้านเฮาเบิดบ่อยากดอกของ วิถีชีวิตบ้านๆกินแบบบ้านงานง่ายๆสมัยเก่าสมัยก่อนกินแบบนี้ครับ ไปหาเอามาอยู่กับมูลกับห้วยกับหนองไป อ่าขั้นตอนการตักใส่ถ้วยก็เห็นพร้อมเลย